พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวที่น่ายินดีค่ะ เพราะว่าอาจารย์สาวของไทยท่านหนึ่งนะคะ ไปสร้างชื่อเสียงระดับโลกค่ะ คว้ารางวัลนะคะเป็นการคว้าเหรียญทองจากการประกวดผลิตภัณฑ์ที่มีนวัตกรรมดีเด่นจากงานยูโรอีเวนต์ 2020 ค่ะ อาจารย์ท่านนี้นะคะก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเภสัชกรหญิงรัตติรสคนการหรือว่าดรออยค่ะ เป็นอาจารย์จากคณะเภสัชกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ดร.ออยเนี่ยเดินทางเข้าประกวดผลิตภัณฑ์ที่มีนวัตกรรมดีเด่นจากงานยูโรอีเวนต์ 2020 ทวีปยุโรปนะคะนำเสนอ 2 ผลงานนวัตกรรม ผลงานแรกเนี่ยก็คือขมิ้นชันละลายน้ำได้มากที่สุดในโลกกว่า 40,000 เท่า
เราได้ทำการทดลองการละลายน้ำเปรียบเทียบระหว่างขมิ้นชันทั่วๆไปกับขมิ้นชันที่เราพัฒนาขึ้นเพื่อเพิ่มการละลายน้ำมาดูผลการทดลองกันค่ะ ขมิ้นชันทั่วๆไปนะคะ เมื่อมันไม่ละลายน้ำมันก็จะตกตะกอนนอนก้นค่ะ แบบนี้ถ้ารับประทานเข้าไปในร่างกายนะคะ จะมีสารสำคัญน้อยกว่า 1% ที่สามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายและออกฤทธิ์ได้ค่ะ ขมิ้นชันที่เราพัฒนาขึ้นสามารถละลายน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ จากการทดลองค่ะ ก็พบว่าเราสามารถละลายน้ำได้ถึง 40,000 เท่า เมื่อลองเปรียบเทียบสารสำคัญของสารละลายขมิ้นชันทั่วไปกับขมิ้นชันละลายน้ำของเรา พบว่ามีอัตราส่วนของสารเคอร์คิวมินอยด์